ครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับในพื้นที่จังหวัดแพร่ตอนนี้ถือว่าสถานการณ์ ดีขึ้นมากนะครับแต่ละจังหวัดก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนี่แหละครับหลายคนคิดว่าสองเข็มเพียงพอแล้วนะครับการรณรงค์เชิญชวนต่างๆเข็มสามเข็มสี่เนี่ย ยากมากนะครับยากมากที่จะไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็มีหลายจังหวัดก็จะประสบปัญหาอย่างเงี้ยก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าแม้ก็จะเป็นโรคประจำถิ่นได้อัตราการการตายต่ำแล้วนะครับไม่สูงแล้วก็ ศักยภาพโรงพยาบาลในการรองรับมีเต็มที่นะครับสามารถรองรับผู้ป่วยได้อะไรเนี่ยนะฮะแต่ก็ ก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับว่าถ้าเกิดมีการระบาดหรือว่ามีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นเนี่ย การไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มสามเข็มสี่ก็ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติการณ์รอบใหม่ได้นะครับ